วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนคดีดังผู้กำกับโจ้ ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคาโรงพักรีดเงิน 2 ล้าน อ้างทำไปเพื่อประโยชน์ของชาติ ช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี 2564 ได้มีตำรวจชั้นผู้น้อยคนหนึ่ง ออกมาแฉวีรกรรมผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ผ่านเฟซบุ๊ก โดยเขาเล่าว่า วันที่ 5 สิงหาคม ผมกลับชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองนครสวรรค์ จับผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้ เป็นชาย1คนและหญิง1คน ทั้งคู่เป็นแฟนกัน ใช้เวลาสอบปากคำอยู่สักพัก หัวหน้าชุดที่สอบผู้ต้องหาผู้ชาย เดินมาบอกผู้กำกับว่า นายครับ มันยอมจบที่1 ล้าน ผู้กำกับตะโกนกลับมาว่า ล้านเดียวจะไปพออะไร เรียกมัน2 ล้านสิวะ พวกมึงไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวกูเอง จากนั้นผู้กำกับเอาถุงดำคลุมหัวน้องเขาเพื่อทรมาน เพราะความอยากได้เงินเพิ่ม1 ล้าน แต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาชายขาดอากาศหายใจและได้เสียชีวิตลง ผู้กำกับก็ทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง ได้แต่สั่งพวกผมว่า พวกมึงไปลบกล้องวงจรปิด เอาศพไปที่โรงพยาบาล บอกหมอว่ามันเสพยาเกินขนาด แต่หลังจากมีข่าวเฉาไปทั้งโซเชียล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 มีคำสั่งย้าย พันตำรวจเอกทิติสารอุทนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้ ที่ถูกกล่าวถึง ให้พ้นจากตำแหน่ง ไปปฏิบัติหน้าที่ ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 6 ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง หากพบว่ามีการกระทำผิดจริง ผู้กระทำผิดจะต้องถูกดำเนินการทางวินัย และถูกดำเนินคดีอาญาตามกฎหมาย ทางด้านผู้กำกับโจ้ ออกมายืนยันว่า ไม่ได้มีการลงมือซ้อม หรือทำร้ายร่างกายใดๆ ส่วนประเด็นการเสียชีวิต ทางครอบครัวของคนตายแจ้งว่า ผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัว ส่วนประเด็นเรียกรีดเงินผู้ต้องหา ตัวผู้กำกับโจ้ยืนยันหนักแน่นว่า ไม่มีการเรียกร้องเงินทอง และไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนโรงพัก ขณะที่พ่อของผู้เสียชีวิต ก็ไม่ได้ติดใจเอาความใดๆกับทางตำรวจ ซึ่งในตอนแรก ทางด้านแพทย์นิติเวช โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ แจ้งผลชันสูตรศพเบื้องต้นว่า เกิดจากพิษสารแอมเฟตามีน อย่างไรก็ตาม เรื่องราวทั้งหมด ยิ่งฉาวหนักเข้าไปกว่าเดิม เมื่อทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊ก เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ในโรงพักนครสวรรค์ วินาทีผู้กำกับโจ้กับพวก ใช้ถุงดำคลุมหัว ทรมานผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย เพื่อรีดเงิน 2 ล้านบาท เป็นเหตุให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต ทนายตั้มระบุว่า ได้รับคลิปมาจากตำรวจชั้นผู้น้อย ขอให้ช่วยนำคลิปนี้ ไปมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และในคืนนั้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.
มีคำสั่งปลดผู้กำกับโจ้พ้นข้าราชการตำรวจ จากคดีสะเทือนวงการสีกากี พันตำรวจเอกทิติสารอุทนพลหรือผู้กำกับโจ้ ก่อเหตุใช้ถุงดำคลุมหัวนายมาวิน ผู้ต้องหายาเสพติดเสียชีวิต จนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ เนื่องจากมีคลิปเฉาหลุดออกมา เป็นภาพกล้องวงจรปิด วินาทีที่ผู้กำกับโจ้กับพวก7คน ใช้ถุงดำทรมานด้วยการคลุมหัวผู้ต้องหา ช่วงสายของวันถัดมา มีรายงานว่าศาลจังหวัดนครสวรรค์ ออกหมายจับตำรวจชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ทีมผู้กำกับโจ้ทั้งหมด 7 นายได้แก่ พันตำรวจเอกทิติสารอุทนพลหรือผู้กำกับโจ้ พันตำรวจตรีระวีโรจน์ดิดทอง ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค ร้อยตำรวจโทธรณินมาสวรรณา นายดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว นายดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น สิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว ขณะที่มีกระแสข่าวออกมาว่า ผู้กำกับโจ้หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตอบสื่อเพียงสั้นๆ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็ต้องตามจับให้ได้ จุดเริ่มต้นของคดีนี้ เกิดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ โดยผู้กำกับโจ้และพวก จับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้2ราย พบยาบ้ากว่า 100,000 เม็ด ผู้ต้องหาเป็นชายและหญิงจากจังหวัดชัยนาท ในตอนแรก รายงานข่าวอ้างว่า มีการเรียกเงินจากผู้ต้องหา 2 ล้านบาท ขณะที่ผู้ต้องหายอมจ่ายแค่ 1 ล้าน ผู้กำกับโจ้ไม่ยอม ยืนยันว่าจะเอา 2 ล้านให้ได้ ผู้กำกับโจ้จึงนำถุงดำมาคลุมหัวผู้ต้องหาชาย จนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต และนำศพผู้ต้องหาไปส่งที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ อีกทั้งผู้กำกับโจ้บังคับให้ลูกน้องบอกกับหมอว่ามันเสพยาบ้าเกินขนาดจนตาย และต่อมามีการเจรจาปล่อยตัวผู้ต้องหาหญิง และให้รับปากว่าห้ามพูดทุกอย่าง เพื่อแลกกับอิสรภาพและไม่ถูกดำเนินคดี แต่หลังจากนั้นไม่นาน ผู้กำกับโจ้มีการเจรจาขอเข้ามอบตัวหลังจากที่โดนตำรวจชุดพิเศษไล่ล่า ตามจับบริเวณชายแดนประเทศพม่า นอกจากนี้ยังพบข้อมูลว่ามีผู้ให้ที่ทำการพักพิงแก่ผู้กำกับโจ้สำหรับการหลบหนีอีกด้วย และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำความผิดทั้ง 6 ราย ได้แยกย้ายหลบหนี แต่ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 6 เข้าทำการจับกุมตัวเอาไว้ได้ วันที่ 26 สิงหาคม ปี 2564 ผู้กำกับโจ้ได้เข้ามอบตัว พร้อมยอมรับว่าทรมานผู้ต้องหาด้วยถุงดำจริง แต่ไม่มีเจตนาทำให้เสียชีวิต และปฏิเสธข้อกล่าวหารีดไถเงิน 2 ล้าน ต่อมา ผู้กำกับโจ้พร้อมพวก 7 คน ที่ถูกส่งตัวไปยังกองปราบ โดนถูกตั้งข้อหาหนักคือ เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ร่วมกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป ข่มขืนใจผู้อื่น และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน หรือโดนกระทำทารุณโหดร้าย ซึ่งในเวลาต่อมา ทางโรงพยาบาลได้แถลงข้อสรุปผลการชันสูตรพลิกศพ สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง มาจากการขาดอากาศหายใจ ผู้กำกับโจ้คือใคร กลายเป็นชื่อที่หลายๆ คนพูดถึงในสังคมเลยก็ว่าได้ หลังก่อเหตุสะเทือนขวัญกลางโรงพัก ผู้กำกับหนุ่มตำรวจไฮโซ ฉายาโจ้เฟอร์รารี่คนนี้ ถือว่ามีเบื้องหลังไม่ธรรมดา ที่มาของฉายาโจ้เฟอร์รารี่ เพราะเขาเป็นเจ้าของรถสปอร์ตยี่ห้อหรูหลายคัน ที่มีราคามูลค่ามากกว่า 10 ล้านบาท เรียกว่าเป็นนายตำรวจที่โด่งดัง และรู้จักกันในแวดวงสังคมไฮโซอีกคนหนึ่ง ผู้กำกับโจ้หรือสารวัตรโจ้ในตอนนั้น เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงไทย เพราะว่าเขาคนนี้เคยเป็นอดีตคนรู้ใจของนักแสดงสาวแถวหน้าสุดเซ็กซี่ อย่างน้องเมพิชนาธและถึงกับมีข่าวขอแต่งงานกันมาแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไป จากประเด็นที่ผู้กำกับโจ้มีภรรยาและลูกอยู่แล้ว โดยสาวเมย์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงวีรกรรมของผู้กำกับโจ้หลายอย่าง คอยตามคอยเช็คเธออยู่ตลอด ทำให้เลิกรากันไปแบบจบไม่สวยนัก แถมยังเคยส่งคนสะกดรอยตามเธออีกด้วย ซึ่งสาวเมย์เคยตำหนิฝ่ายชาย ขณะที่ตำรวจดัง ก็ตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ไม่สำเร็จ ว่ากันว่า ผู้กำกับโจ้เป็นนายตำรวจหนุ่มหน้าตาดีฐานะดี มีรสนิยมชอบรถซุปเปอร์คาร์เป็นพิเศษ เคยได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของรถเก๋งสปอร์ตหรูลัมโบกินีรุ่นฉลองครบรอบ 50 ปี เป็นรุ่น limited ที่มีการผลิตมาเพียง 100 คันทั่วโลกเท่านั้น ราคาอยู่ที่คันละ 47 ล้านบาท สำหรับเศรษฐีนักสะสมซุปเปอร์คาร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของก็คือผู้กำกับโจ้ และเป็นคันแรกในประเทศไทยอีกด้วย สำหรับเส้นทางชีวิตราชการของผู้กำกับโจ้ ปัจจุบันอายุ 42 ปี ที่ผ่านมาการทำงานของนายตำรวจหนุ่มรายนี้ ถือได้ว่าเป็นนายตำรวจอนาคตไกลคนหนึ่ง ซึ่งการศึกษานั้นจบนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 41 เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 57 และเส้นทางชีวิตราชการตำรวจ ก่อนที่จะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีถุงดำคลุมหัว ถือว่าเป็นนายตำรวจดาวรุ่งในรุ่นเดียวกันเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้ผู้กำกับโจ้บรรจุเป็นข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งรองสารวัตร เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2547 โลดแล่นอยู่บนเส้นทางของการเป็นตำรวจสายสืบฝีมือดีนายหนึ่งเลยก็ว่าได้ และด้วยระยะเวลาเพียง 17 ปีของการรับราชการ จึงได้ก้าวเข้าสู่ในตำแหน่ง ผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองนครสวรรค์ในเวลาต่อมา ในอดีตผู้กำกับโจ้ เคยสังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด โดยทำงานสืบสวนด้านยาเสพติด และมีส่วนร่วมจับกุมคดีสำคัญๆเป็นจำนวนมาก ทำให้เส้นทางรับราชการ เติบโตแบบก้าวกระโดด เรียกได้ว่าทันทีที่ครบสเปค หรือเข้าหลักเกณฑ์ในการครองตำแหน่ง ก็จะได้รับการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นทันที เพราะผลงานการันตี จากรองสารวัตร 7 ปี ขึ้นเป็นสารวัตร 6 ปี ขยับขึ้นรองผู้กำกับการ ในตำแหน่งรองผู้กำกับการ 1 กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 4 กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด วาระแต่งตั้งข้าราชการตำรวจปี 2562 ผู้กำกับโจ้ได้ยกข้ามหน่วย มาเป็นรองผู้กำกับการ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก ผลงานที่เข้าตากรรมการ และประชาชนทั่วไปได้พบเห็นคือ ร่วมทีมคลี่คลายคดีนายช่าง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก ใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนร่วมงาน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 3 ศพ จากนั้นวาระแต่งตั้งในปี 2563 ได้ขยับตำแหน่ง และก้าวเข้ามานั่งในเก้าอี้ผู้กำกับ แม้ลำดับอาวุโสรั้งท้าย ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ซึ่งอยู่อันดับรองสุดท้าย จากผู้มีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่ง 326 นาย โดยผู้กำกับโจ้ อยู่ในอันดับที่ 325 แต่ก็ได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ด้วยคุณสมบัติจัดเต็มมาแบบอาวุธครบมือ ถึงกับปาดหน้าเบียดรุ่นพี่ข้ามหัวมาหลายคน จนได้เป็นผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ นั่งทำเลทองโรงพักเกรด A ของตำรวจภูธรภาค 6 เพราะในวงการสีกากี บุคคลที่สามารถบุกป่าฝ่าดงได้ขนาดนี้ ต้องมีแบ็กอัพหนุนหลังที่ไม่ธรรมดา ฉะนั้นรองผู้กำกับที่เพิ่งย้ายข้ามหน่วยมาหมาดๆแถมยังได้รับการแต่งตั้งเป็นพันตำรวจเอก ในฐานะผู้กำกับการโรงพักเกรด A นอกจากผลงานจะต้องเข้าตากรรมการแบบทะลุเบ้าตาแล้ว ยังต้องมีกำลังภายในหนุนหลังที่มีพลังอีกด้วย เส้นทางโลดแล่นของผู้กำกับโจ้ ด้วยอายุราชการ 17 ปี จากรองสารวัตรก้าวขึ้นนั่งในตำแหน่งผู้กำกับการ ต้องจบลง หลังพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.มีคำสั่งให้ผู้กำกับโจ้ออกจากราชการไว้ก่อน พร้อมกับถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และถูกศาลออกหมายจับ ในคดีอาญาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรือคดีถุงดำ ต่อมาในวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2564 ณ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง นัดขึ้นศาลคดีทุจริตครั้งแรก ซึ่งอดีตผู้กำกับโจ้ ปฏิเสธข้อหาฆ่าอย่างทารุณ และย้ำว่าทำไปเพื่อประโยชน์ของชาติ ล่าสุดวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2565 ศาลมีคำสั่งพิพากษาประหารชีวิต อดีตผู้กำกับโจ้พร้อมพวก แต่ได้ลดโทษเหลือ1 ใน 3 เป็นการจำคุกตลอดชีวิต ส่วนนายดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น ลงโทษจำคุก 8 ปี แต่มีเหตุให้ลดโทษเหลือ 5 ปี 4 เดือน และเป็นคนเดียวที่ไม่โดนฐานความผิดร่วมกันฆ่า เป็นการปิดคดี ผู้กำกับโจ้ถุงดำคลุมหัวในโรงพักเป็นที่เรียบร้อย ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ